มาเบิ่งของแปลกพี่น้องครับ เป็นแคะเด้อพี่น้องทั้งสองตัวเลย สูงกว่าเมตรหนึ่งเลยครับสูงเมตรหนึ่งเลยพี่ ตัวละเมตรบ่
เมตรสองครับเมตรสอง
เมตรสอง
เมตรสองเซน
เราคือสีเมียอยู่อยู่เนาะเพราะเราเราอายุเขาเขาเราหลายแล้ว
อายุมันบ่ห่วงเลยห้าปีกว่า
ห้าปีกว่าสองตัว
หนอกจนขึ้นปะเนี่ย
อุ้ยพุด ตัวผู้สองตัวผู้ไอ้ สูงสองตัวตัวนั้นตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวนั้นตัวเมีย
ผัวกับเมียกัน
เอาผู้ใดบ่เคยเห็นนะพี่น้องเด้อเบิ่งเอาหนึ่งทาย เปิดเท่าไรล่ะพี่ท้องโตนี่ตัวเท่าไหร่
เนี่ยครับ
เปิดตัวเท่าไหร่
เบอร์โทร
บ่แม่นตัวนี้
เปิดไปเก้าหมื่น
เก้าหมื่นแล้วแม่นั่นล่ะ
ตัวเมียเปิดไปหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าตัวนี้เก้าหมื่นเนาะ
ครับผม
เออผมบ่ได้เคยเห็นนี่แหละพี่น้องเด้อ สูงแต่อายุหลายแล้วนะห้าปีเนาะ
ครับห้าปีตัวนั้นสี่ปีกว่า
ครับ
ครับเอาสำหรับเจ้าของที่ครับนะครับที่จอดอยู่โฮมคุ้นนี่ไหมครับ
โอ้ขยันเว้าเนาะ
อ่าเจ็ดหก
ผมยังหนีมารอบนึงน่ะ บ่ได้ฟังบ่ฮู้เรื่องเลย
สี่เจ็ดนี่ไหมครับรู้ยังไงนะครับ
ใส่เบอร์ให้ผมหน่อยพี่
การได้เป็น
ใส่เลขโทร
ศูนย์แปดสองครับ
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สองสองเก้า
ครับ
พ่อลิศร้อยเอ็ด
ละเอียดนะพ่อเนาะอืมพี่น้องเอ้ย นี่แบบก็รู้ว่าเมื่อกี้ยังเสียงดังอยู่เนาะเอา เก้าหมื่น กว่า สูงเมตรสองกว่าแล้ววะ เมตรสองเส้น ลูกเงินอุทัยพี่น้องเด้อตอนนี้ผู้ใดเคยพอเนี่ย ควายบักใหญ่เลยพี่น้องครับว่าแต่เคยเห็นเพิ่นห้อยแสนห้าตอนนี้ เงินอุทัยครับ แสนห้ารถกับ โอ้ยเนาะสูงเมตรสี่สิบปุ่นนี่เนาะอ้ายเนาะ แห้งๆวะ เงินอุทัยครับตัวนี้ครับผม เอาให้พี่น้องเบิ่งครับ ควายตัวละซ่าแสนห้า นี่เกิดควายงามพวกมันจะมีตลาดของพวกเขาเขานิยมเลี้ยงกันนะครับพี่น้องครับ เขานิยมเลี้ยงกันเขาสิเลี้ยงเลี้ยงแพงตอนนี้เขาก็ซื้อแต่มันงามมีดีเนี่ย แสนห้าตัวนี้พี่น้อง เบอร์โทรบ่ให้เราพี่น้องเด้อ หาตลาดนี่นะครับ ตัวนี้ลูกเงินอุทัยพี่น้องครับ เป็นห้องไว้แสนห้าเลยพี่น้องครับ งามบ่พี่น้องงามบ่งามบ่ นี่แหละควายงามเป็นแนวนี้ครับคนเขาจะมักเลี้ยงแบบนี้แหละครับ ใหญ่เลยพี่น้องสูงเมตรสี่สิบอะไรพอ
สองหมื่นกว่า
เอา
สองหมื่นเก้า
ตัวนี้บ่สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้าเผือก
ม่าน ม่านสองเดือน
สองเดือนแล้วบ่
แม่น
ใบหลอดมีบ่หรือคม
มีมีมีครับ
ซองบอกได้ใบ แก้วฟ้าบ่
วอ
ใบหลอดมีนอ
โคมโตครับ
โอ้โคมโตนอ
ผมเคยเผือกไว้นี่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 
ใส่กลางๆเบิ่ง โชคมงเจ้าโชค โชคมงคลอ้าวโอเคครับ ว้าทานอ ห้องไว้เท่าไหร่ล่ะพ่อ ห้องไว้เท่าใด เศร้าเก่าสูง สูงเมตรเท่าใดนี่คือนี่
ได้ว่าร้อยสามหาถึงบ่
<laughs> มันต้องวัดมันต้องวัดตั้งหนาเอาไปเอาไอ้
หนูมีนวัด
มุหินวัดเนาะ
วัดด้วยตากันเองเลย
โอ้ย หนีจากตลาดงัวมานี่ขี้ฝุ่นคือกันนอนอยู่นี่นะ
แมนแมนคือกัน
พ่อใส่เบอร์ผมเนี่ย โทรศัพท์
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
หนึ่งสี่หก
ครับ
แปดแปดห้าสอง
ครับผม
ครับตะนาย
ร้อยเอ็ดบ่
แมนร้อยเอ็ดครับ อำเภอเมืองเฮานี่
ได้สื่อขาดพี่น้องครับมาถ่ายคลิปง้อคลิปคลิปง้อคลิปควายนี่ คุณบักยังแห้งเลยบ่นี่มื้อนี้ โอ้ตัวนี้งามเด้อนี่ตัวผู้ เท่าไหร่ล่ะครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้เศร้าสอง
ฮะ
เศร้าสอง
เศร้าสองบ่สองตัวเนาะ ตัวแม่ตัวผู้เอ้ย
ตัวแม่
แม่เนาะ โอ้ยหลายกล้องผมสลับไปสลับมาอยู่ มันหลายซ่อง เศร้าสองเนาะแม่เนาะพี่ เอาพี่น้องเบิ่งกันเด้อผมสิพยายามบ่ออกไป <laughs> ฝุ่นฝุ่นหลาย โอ้ ตัวนี้ก็แม่นบ่ครับนี่ มานำกันบ่
อันนั้นบ่จ้า อันนี้เป็นแม่ลูกจ้ะ
เอาตัวนี้เบอร์ใหม่ก่อนเด้อ เบอร์ตัวนี้เจ้าใส่มาก่อน
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
สามหกสองหนึ่ง
เอาถ่ายเบิ่งรายละเอียดพี่น้องครับคุณ ตัวนี้เลยครับพี่
อันนี้เป็นแม่ลูกลูกผูจ้ะ
ผูเนาะ เอาพี่น้องเด้อรายละเอียดของควายเนี่ยโทรมาหาเจ้าของควาย <laughs> อย่าโทรหาเจ้าของช่องเด้อ <laughs> โอ้ ไม่ยังไงขาวๆนั่น
อันไข่เหาเพิ่นจ้าบ่เคยตกน้ำเลี้ยง
อีต้ม โอ้ไปแถมแถมให้พร้อมเนาะ
แถมให้เลยจ้า
แถมให้เลยเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเอาวีซีเนียร์ให้เพิ่นนี่
แรกแจกแถม
<laughs> เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
แม่ลูกเปิดสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าลูกผู้เนาะ
จ้า
ลูกก็งามอยู่พี่น้องครับลูกประมาณคือจะบ่ถึงบ่ถึงสองเดือนละมั้งเนี่ย
บ่ได้ถึงจ้ะ
เดือนกว่าๆเบิ่งลักษณะแล้ว เอ้า พอเอาอยู่พี่น้องมักช่วงนี้มันถูกเนาะแม่อ่างบักอ่างบักใหญ่เลยเนาะ
จ้า
อ่างใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ อยู่บ้านไหนล่ะครับนี่ควายเนี่ย
อยู่กาฬสินธุ์จ้ะ
โอ้ทางกาฬสินธุ์นี่ควายเยอะเด้อพี่น้องกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนี่ เอาพี่น้องครับ โอ้ย ไซเบอร์ผมนะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งจ้ะ
จ้า
ศูนย์สองหก
ครับ
สามสี่สามหนึ่ง
ครับขอบคุณหลายมานะครับมื้อนี้ครับผม ขากล่องตัวนี้มันหักมันต้องมีอีกกล่องนึง น้อยตัวนี้ ตลาดก็เริ่มสิบแปดโมงกว่าแล้วพี่นี่ก็เริ่มฮ้อนในห้อยก็สิเริ่มกลับบ้านกันได้พี่น้องบัดนี้ ไล่วัวได้ควายขึ้นรถ
เอามาลอยนึงรถมา
เจ้าสมัยนั้นแหม่สี่ห้าปีก็ดังแหม่
เอามาลอยนึงรถ ตัวน้อย เรามันลอยนั่นล่ะ
โอ้ยคนนี้นะเก้าหนึ่งก็พอ
โอ้ตะวันเห็นไรครับพี่น้องครับ ราคามื้อนี้ราคามื้อนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติพี่น้องครับบ่หวือบ่หวา ควายตัวใหญ่ๆนี่ขายได้เขาว่า คนที่มักตลาดควายเขาก็สิซื้อควายไปไปไปเลี้ยงกันครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวไปเบิ่งควายเผือกสองตัวตัวนี้ก่อนเด้อ เผือกก่อนสองตัวนี้ เผือกตัวนี้งามครับพี่น้องคนมักเผือกเขาก็ซื้อพวกเผือกไปเลี้ยง เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อน เท่าไรลูกตัวนี้ สามหมื่นนะลูกเนาะ ประมาณนี้เด้อครับสามหมื่น ม่านบ่ลูกม่านบ่ บ่บ่ตัวผู้ตัวเมีย สามหมื่นเนาะ อ๋อพี่น้องมาเบิ่งตัวละสามหมื่นประมาณนี้ ตัวละสามหมื่นกับประมาณนี้ครับ ว่าอยู่บ้านไหนล่ะลูก อยู่ไส